สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำส้มตำให้ดูนะครับตอนแรกใส่อะไร
ใส่หัวเทียม
ใส่หัวเทียมกับพี่น้อง
หัวเทียมนะครับหัวเทียม
นี่มันบอกว่าหัวเทียมมันอันนี้
อันนี้ไม่ใช่หัวเทียมอันนี้หัวอะไร
หัวหอม
เอาหัวโหมนูหัวจอได้ตอบไม่ถูก เอาเร็วๆ
เดี๋ยวดีแควกก่อนอย่ารีบ
แควกแควกออกให้หมดเลย
เอาใส่หัวเทียม
ใส่หัวเทียมกี่เม็ด
ใส่เม็ดเดียวแล้วก็
เอาหัวเทียมอันหนึ่ง
แล้วก็จิ้ม
เต็ม
ทิมทิมวันนี้จะมาทิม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 ส้มตำ
แล้วก็ใส่ยีปรี
<laughs> ยีปลีนะครับ
ดอกเดียวพอ
ดอกเดียวไม่ต้องขวานทิ่มเลย
หลังจากที่ใส่หัวเทียมแล้วเราก็จะใส่ยีปลีนะครับ
ทิ่มเลย
ไม่บลือ
ไม่ต้องขวาน
ไอ้ไม่บลือหรอก
ขวานขวานทำไมตอนเดียวก็ทิ่มแล้ว
จิ้ม จิ้มแรงๆเลย
เร็ว
พอแล้ว
เร็ว
แล้วก็ใส่
ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ใส่กุ้งแห้งก่อนนะ
ไอ้ใหญ่
กุ้งแห้งก่อนก็ได้
เอามา
เอาใส่กุ้งแห้งใส่หิด
สักเท่านี้พอ
เอาแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ไอ้ไรอะแขวกก็ไม่ออก
ได้ไหม
แขวกเรงๆคนนี้
แล้วนี่ได้ไหมอะเท่านี้
ได้จิ้มตา
ไหน เอาเท่านั้นได้ ได้เร็ว
ไอ้ใหญ่เลย
เดี๋ยวหวานเป็นเบาหวานชักเลย
โอเคจิ้ม ไอ้ใหญ่
จิ้มแล้วนะครับ
แล้วก็ใส่ถั่ว
เอาใส่ตัวไปแล้วก็ใส่ตัวยาวกัน
ใส่ตัวยาว
ฝักถั่วเขาเรียกฝักถั่ว
ฝักตัวใส่ฝักตัว แล้วก็ใส่น้ำส้มน้ำ
นี่น้ำส้มนาว
ใส่
ใส่หนึ่งวัก
ใส่กี่วัก
สองวักเลย
เอาใส่สองวัก
สองวัก
สองวักแล้วก็เอาบีบน้ำปลาใส่ใส่นั้นอะไรแล้วก็เรียกวักเจนที
วักวักไอ้ยันมะนาวไม่ใช่น้ำปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูปริมาณนะครับดูปริมาณ
โอเคเออน้ำปลา
เอาใส่อีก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  โอเค
ไอ้ยาเอ้ยเค็มชัง
นี่นะคะ
ไม่เกมเชื่อกู
ไม่เค็ม
ไม่ชัว
เอาใส่น้ำส้มนาวสด
น้ำส้มนาวก่อน
ส้มนาวสดเอามาสักซี่
ส้มนาว
เออ
บีบเลย บีบให้น้ำออกให้เม็ดนะ
เดี๋ยวเปลือง
ไม่ต้องใช้งั้นหรอก
อะไรไอ้นั้น
วัก
โอเค
เอาใส่เลยถ้าบีบไม่เม็ดใส่อีกฝาหนึ่ง
ใส่ไปตัก
เอาไม่ต้องแล้วก็ได้เมื่อกี้ใส่น้ำตาลนิดเดียวเอาใส่โลโก้ทีนี้
ไม่มันไม่ใส่น้ำตาลทีเอาน้ำตาลนี่ใส่แล้ว
ใส่น้ำตาลปี๊บมันเลย
เอาใส่โลโก้
แล้วก็
พอแล
ได้ไหม้
วเออ
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกำลังทำคลิปอยู่ อันใส่โลโก้แค่นั้นเหรอ
เออใครก็บอกว่าเดี๋ยวแค่นี้
แล้วก็ลูกเขือสดอันสุดท้ายลูกเขือสด
อะไรกิน
นู่นู่ลูกกระสด
นั่นลูกเขือสดนะ
นู่นเอง
ไอ้ภาษากลางอะไรมากเขือเทศนั้นอ๋อโลไม่รู้จักลูกเขือสด
นั่นแหละ
ใส่กี่อัน
ใส่
ใส่สักสองสามอัน
ควันก่อนไหม
ไม่
เร็วๆยกเข็นแล้วนี่ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน่ากินว่าน่าตี
เอาตักใส่จาน
เอาตักใส่จาน ไม่ไม่ชิมแล้วเหรอ
ไม่ต้องชูรสมันไม่ใส่ที
ใส่ชูรสไหมไม่ต้องใส่ก็ได้มั่นใจในฝีมือ
เอ้ ย
ร้านนี้ไม่มีผงชูรสนะครับเพราะว่าผมใส่เม็ดแล้วก็เดียว <laughs> ได้ได้ได้ครับ
ทำไมเครื่องมา
มันก็ใช้จริงๆนี่ไม่เห็นก็ทำคลิปอยู่แป๊บนึง ไหนไหน เอาชิมแล้วยัง
ยัง
โอ้ดูดูนะครับนี่ลูกลูกของเล็กบูรพาหัดทำส้มตำโอ้ น่ากินว่าน่าเทตัดสินกันเอาเอง ชิมดูดิ เอาชิมก่อนเร็ว จะตัดคลิปเร็ว อร่อยไหม
อร่อยชิมดู
อืม เอา
ออกแต่น้ำส้มนาว
อืม <laughs> อร่อย
บอกมันไม่ได้ใช้
แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ